หิวบ่อย คอแห้ง กินจุ แต่น้ำหนักลดลง อาจเพราะน้ำตาลในเลือดผิดปกติ เสี่ยงเบาหวานค่ะ โรคเบาหวาน โรคนี้มักมาแบบเงียบๆ ค่อยๆก่อตัว จนเราเองลืมสังเกตร่างกายไปค่ะ นอกจากการตรวจระดับน้ำตาลในเลือด เรายังสามารถสังเกตอาการเพื่อพิจารณาถึงความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานจากสัญญาณต่อไปนี้ค่ะ ปัสสาวะบ่อยมาก จากภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูง เนื่องจากไตไม่สามารถกรองน้ำตาลส่วนเกินกลับคืนสู่เลือดได้หมด จึงปล่อยให้น้ำตาลออกมาพร้อมปัสสาวะ จึงปัสสาวะบ่อยและมีปริมาณมาก คอแห้ง กระหายน้ำ เกิดจากร่างกายเสียน้ำไปกับการปัสสาวะบ่อย และในปริมาณที่มาก ทำให้ร่างกายเกิดภาวะขาดน้ำ ส่งผลให้มีอาการคอแห้ง กระหายน้ำบ่อยนั่นเองค่ะ หิวบ่อย กินจุ เนื่องจากร่างกายขาดพลังงาน จึงทำให้รู้สึกหิวบ่อย จนต้องกินมากขึ้นกว่าเดิม น้ำหนักลด ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้ และการขาดน้ำตาลจากการปัสสาวะบ่อย ร่างกายจึงจำเป็นต้องนำโปรตีนและไขมันที่เก็บสะสมไว้มาใช้แทน จนทำให้น้ำหนักตัวลดลง ตาพร่ามัว มองไม่ชัด มีปริมาณน้ำตาลคลั่งในเลนตา และยังสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยากับดวงตา จนทำให้เส้นเลือดประสาทตาผิดปกติ ผิวหนังแห้งและคัน เกิดจากภาวะดื้ออินซูลิน จึงปัสสาวะบ่อย จนทำให้ร่างกายขาดน้ำ ส่งผลให้ผิวแห้ง หรือมีอาการคันตามผิวหนัง เมื่อสงสัยในความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกาย อย่าชะล่าใจค่ะ ป้องกันเบาหวานไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเถอะค่ะ เพราะภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานจะตามมาอีกมากมาย เอินเวย์ได้คัดเลือกตำรับยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งมีความโดดเด่นในการช่วยป้องกันและดูแลกลุ่มอาการและภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวาน ปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้เสถียรยิ่งขึ้น ทั้งยังช่วยลดระดับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ซึ่งเป็นระดับน้ำตาลในเลือดเฉลี่ยในช่วง สาม เดือนย้อนหลัง ป้องกันการเป็นเบาหวานสำหรับผู้ที่มีระดับน้ำตาลเริ่มสูง หรือมีประวัติบิดามารดาเป็นเบาหวาน ช่วยฟื้นฟูค่าไตในผู้ป่วยเบาหวานลงไต ดูแลโรคเส้นประสาทเสื่อมจากเบาหวานที่เป็นต้นเหตุของอาการชา ปรับสมดุลการเผาผลาญสารอาหาร ช่วยให้นำน้ำตาลไปใช้ได้ดีขึ้น ป้องกันการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด ลดความหนืดและความข้นของเลือด เบาหวานเบาใจได้ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า